สวัสดีครับผมไม่ชินเลยอะ่ะ <c oughs> พี่ปอส,สวัสดีครับโอ้โอ้ no น่ารักครับขอบคุณครับขอบคุณคุณเดียพี่เม็กสวัสดีครับอนนันยองฮซสยอ เขาจะมาอวดผมดีมันน้ำตาลนะทุกคนอืมอืมพอหนุ่มผมดำนี่โดนไปตั้งสองพันบาทเลยทุกคน from Saudi Arabia hello ผมดำดีแล้วดีแล้วใช่ป่ะตะอูสองขวดัปดีน้องบอส เน็ตไม่ค่อยดีเลยวันนี้ยอมเมื่อไหร่ปีจะยอมสิขอนยิว่าจะหาเพื่อนอยู่เป็นเพื่อนปืนแล้วนะทุกคนรอเปิดตัวรอ,อกเกมเดบิวเกมเดบิวเพื่อนในปืนชิวานโนชิวานโนไงเกมเดบิวอูอ้นี่มันน้องตรีมนี่นะ <c oughs> คนที่ชื่อมิกซิมชอบบูลลี่ครับ M I X X I M S ชอบเลสิกนะครับชอบบอดี้เชมมิ่งมากๆเลยพี่เต้าอ,อูมันมีเพื่อนอยู่คนหนึง่ง <c oughs> อะไรนะมันมีเพื่อนอยู่คนหนึง่งชื่อยอ่อวันนี้ชอบดดดเราเราจะทำงี้เราต้องเฉยๆครับทุกคนใครจะว่าเราเราไม่ต้องรู้สึกอะไรนะครับถึงแม้ว่ามันจะกระเทือนจิตใจของเราเราก็แค่ปล่อยไปนะครับใชีวิตมีความสุขใช่ไหม โน้เพื่อนไอ้ปื๊ดโน้เพื่อนปื๊ดปื๊ดเพื่อนโน้โน้เพื่อนปืดป๊ด,อ,นนอ,ดอันยองฮะน้องดรีมไข่ไม่รู้หรอไม่รู้จริงหรือเปล่า